เอาละครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมบอยความหนุ่มมาช่วงไมค์เพลงในมินิเกมชั่วช้อนคือลิ้นพันกันเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวโอ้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  What the heck เอาหายไปทั้งนั้นอะ อย่านะ อย่านะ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  ตายเบย เฮ้ยไปไหน อะไร อ๋อ อ๋อเดี๋ยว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 วิ่งเร็วกว่าผมได้ไง C ดุก why why you why why you run man why you why you run man โอ้ยโอ้ย อ๋อ อ๋ออะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไร What the fuck อะไรของเขาอะ มาถึงก็ฆ่าผมเลยอ้าวไม่ใช่ นี่กูฆ่าเขานี่ไม่ใช่ฆ่าผมโอเค เยี่ยม <coughs> ได้มาห้าเลเวลนะฮะ เลเวล น่าจะ ค่อนข้างคุ้มค่า นะครับผมตอนนี้เลือดเราอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าเกิดมีชัฟเอ้ยมีมีที่เอนโตชาร์เทเบิลก็ยังดี ชเมนเทเบิล เจอคนหนึ่งคน Hello man Hello man อ๋ออ๋ออ๋อตีกูอีก โอเคลงไปด้านล่างดีกว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเราอาจจะแพ้ก็ได้ฮะถ้าเกิดเราไม่รีบไปฟาร์มพวกชุดเกราะ นะฮะผมอาจจะตายได้ไม่ต้องห่วงผมโหดมาก ไม่ต้องห่วงครับผมโหดมาก Stone Sword what the freak โอ้โหโหดด้วยนะ ตัวนี้โหดด้วยฮะ ดูหน่อยสิโหดขนาดไหน What the อืม วัดกันเลยดีกว่าวัดกันเลยดีกว่า มาวัดกันเลยมาวัดกันเลย เดี๋ยวมีคนเหรอ ตอนนี้มีคนจริงดิเฮ้ยตรงนั้นไอ้ตัวไอ้ชัน yeah nice เยี่ยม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  ตอนนี้หวังว่าคงยังไม่มีคนนะ เอ่อรองเท้าไปชุดชุดเหล็กชุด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 ทอง หมวกโซ่โอเคพอได้อยู่ โอ้ตัว enchant เยอะมาก ฟึบ โอเค sharpness เยี่ยมไปเลยต่อไปเอ่อนี่ฮะกางเกง โอเค เดี๋ยวหมวกหมวกขอขอหมวกหน่อย หมวกปุ๊บชุดเกราะด้วยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ เยี่ยม Cool very cool เอ่อ ขอดูฟาร์มของก่อน โอ้ เนื้อเนื้อเนื้อ อืม supply จะ drop แล้วเว้ย เอ่อกางเกง โอ้ เรืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว เราไม่มีเหล็ก ให้ตายเหอะ เดี๋ยวนะฮะ เราทิ้งของกันไปก่อน โอเค ทิ้งไป ทิ้งไป เก็บ เก็บ stick ไว้ เอาไว้ใช้ โอเค มันไม่น่าจะมีใครแล้วล่ะแถวนี้ เราฟาร์มของอีกแป๊บหนึ่งดีกว่า อย่าเพิ่งรีบไป อย่าเพิ่งรีบไป เอ่อ โอเค ซุป โอ้ nice โอ้ ชุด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  โอ้พระเจ้า รีบมาทำไมฮะ รีบมาทำไมอันนี้ เดี๋ยวดูก่อน ดูซิ ตรงนี้มีชุด โอเค protect yeah nice โอเค อันนี้เป็นสองแล้วกัน ใครเอามาทำไมเนี่ย ดูดูก่อนว่ามันมีใครหรือเปล่าแถวนี้ ตอนนี้ player เหลืออีกแปดคนนะครับ เราฆ่าไปกี่คนวะ ลืมละ เยอะอยู่ ทองไม่เอา นับ ยับ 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 อืม ตรงขวา ทางขวามี ทางซ้ายมีคนตายสาม สองคน รู้สึกน่าจะเป็นไอ้คน ไอ้คนนี้ที่ฆ่านะฮะ อืม สะพายไม่มีนี่ด้วยเข็มทิศนะฮะ ทำใจ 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 เดี๋ยวขอกินแอปเปิล แอปเปิลแป๊บ ไม่มี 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 กูไม่มีอาวุธ กูไม่มีอาวุธ ดูดูสิ ดูสิ ไม่มีใครนะ Dang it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  Holy crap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  ไม่มีอะไรดี แต่ว่าเราควรที่จะเก็บมาฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนไปขโมยเอา แม่กู enchant เต็มตัว กูลืม enchant รองเท้าอย่างเดียว แล้ว supply drop มัน drop ตรงไหน supply drop มัน drop ตรงไหนฮะ คือ คือแม่งไม่รู้เรื่องเลยฮะ มันไปไหน Take it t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 ake it เก็บมา นะฮะ คือผมปิงด้วย มันก็เลยวาร์ปนะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะมี supply drop หรือเปล่า โห อาวุธสงครามทั้งนั้นเลย ในตัว <laughs> ดาบเติบเต็มไปหมด คือไม่รู้ไง ประเด็นคือไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกันบ้างฮะ รู้นี่เก็บกวาดแล้วจริงๆ เนื้อ supply drop มัน drop ตรงไหนวะ กล่องจะ refill แล้วฮะท่านผู้ชม กล่องจะ refill แล้ว ดูไปเรื่อยๆว่ามีคนมาหรือเปล่า โอเค สิบ เออเหมือนเห็นคน โอ้พระอาทิตย์ตกเร็วมากดวงอาทิตย์ตกตกเร็วมาก โอเค กล่อง refill แล้ว น่าจะมีของดีอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้พระเจ้า พระเจ้าจอร์จมันเยี่ยมมากเลยแมน เยี่ยมมากเลยพวก โอ้ my goodness อะ compass เอานี้ใช้ได้ครับหกสิบกว่าบล็อกกำลังมาว่ะกำลังมาว่ะท่านผู้ชมมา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 มีเปล่ามีเปล่าอยู่ไหนวะ อยู่นู่นเหลืออีก สามสี่ตัวฮะ ไปไหนกันหมดวะ นู่นไปเอา supply drop หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอรอก่อนเดี๋ยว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 ตอนนี้ต้องปล่อยพวกนั้นไปก่อน What the heck ขึ้นก่อนดีกว่าวะ ขึ้นก่อนดีกว่า รู้สึกแม่งไม่ค่อยดี ไหนวะ สี่สิบสี่บล็อก เอ้าเกิดตัวขึ้นไปนี่จะเจอไหมเอาเอาดูซิฮะดูดูก่อน เอาแล้วฮะฆ่าโดยระเบิดนะฮะ ใช่ป่าวะ หรือการสปิน ตาย ตายเพราะไอ้ระเบิดเนี่ยมั้ง ตกที่สูงอีกเอา เอาเหลือคนหนึ่งเอา อ่ะสามสิบกว่าบล็อกเอา ตายชัวร์จบเกม จบเกมชัวร์ฮะจริงๆ เอา เอา อย่าบอกนะว่าไม่ได้ฆ่าอีกอะ โอ้ ให้ตายเหอะ อะไรกันวะ ได้ค่าแค่สิบเกมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณน้องๆที่รับชมครับถ้าเกิดใครชอบนะกดไลค์นะฮะโอเคอย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วก็กดไปกดไลค์ Fanpage นะผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ